ขณะนี้อยู่ที่จุดชมวิวเขายายเที่ยงนะคะ บรรยากาศตอนเช้า เป็นไงคะ สวยงามมากเลยค่ะ เชิญมาเที่ยวกันได้เลยนะคะ นี่ค่ะ วิวตอนเช้า พระอาทิตย์ขึ้นไปแล้วนะคะ บรรยากาศ โอ้โห สุดยอดค่ะ เย็นสบายค่ะ ตอนเช้ามีหมอกบางๆนะคะ นี่ค่ะ จุดชมดาวเขาบนดินค่ะ นี่ค่ะ ที่พักโอเคนะคะ ค่ะ ยอดค่ะ พระอาทิตย์ขึ้นไปสูงแล้วนะคะ วันนี้ตื่นสายค่ะ ค่ะ บรรยากาศ เขายายเที่ยงค่ะ เชิญมาเที่ยวกันได้เลยนะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศโดยรอบๆที่พักนะคะ นี่ค่ะ จุดสูงสุด บนเขายายเที่ยงค่ะ นี่ค่ะ โอเคเลยนะคะ ธรรมชาติ นี่ค่ะ โอ้ ดอกกุหลาบดอกใหญ่มากเลยนะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศน่าเที่ยวมากเลยค่ะ มีคนเขาบอกว่าเราชอบดอกค่ะ ดอกอะไรเราก็ชอบทั้งนั้นเลยนะคะ นี่ค่ะ ดอกเฟื่องฟ้าสวยงามเลยค่ะ โอ้โห บรรยากาศที่นี่ดีมากเลยค่ะ ดินแม้จะเป็นบนเขาแต่ดอกไม้เขาก็สวยนะคะ ค่ะ จุดชมวิวสูงสุดนะคะ ของเขายายเที่ยงค่ะ นี่ค่ะ เมื่อคืนเราพักกันที่ที่นี่นะคะ บ้านไร่ชาริษาค่ะ บรรยากาศโอเคเลยนะคะ เชิญมาเที่ยวกันได้เลยค่ะ นี่ค่ะ มีจุดกางเต็นท์ด้วยนะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศของที่พักเรานะคะ บ้านไร่ชาริษาค่ะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ นี่ค่ะ อาหารเช้านะคะ นี่ค่ะ